อุดปาก โอ้ย ถูกแล้วถูกแล้วเพิ่นว่าต้น มะม่วงมันต้นใหญ่ บัดหน่วยเพิ่นน้อยๆ บ่จักว่าลกมันหล่นมันก็สูงพุ่นมันก็ เจ็บเลย
ผม
ไม่บ่ หลายเสียแต่ละที่เลย พญาแถนก็เลย เอาบักม่วงแล้ว แต่ที่แรกเอามา ว่าสิ ติเป็นหรือบ่ คนจังไรชอบติ ติหันตินี่มาบ่สิรอบ่กันละ ขี่ม้าตัวบักใหญ่ แล่นเพ้อเว่อเพ้อเว่อเพ้อเว่อมา
ครับ
โอ้มาถึงคักเนาะ ผิด หน้าบ่แดง หน้าบ่ด่าง
ครับ
โลนมาขี่ม้า หน้าด่างมา หน้าด่างมาโอ้หน้าด่างดีตัวนี้ ผิดแต่ข้อบ่ผ่าน ข้อบ่การ
ตีอีกบ่ผม
ตีอีก
<chuckles>
มากตัวเดียว เขาเฮ็ดใส่ ที่แล้วจนฮอดคักด่างทีละ โอ้มันแม่นคือเขาว่าอยู่ต่อมันชอบติจมูก มึงเด้อ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งละ ยามแล้วบักม่วงสุกนี่ล่ะ ม่วงสุก ยามใส่คุณหน้า ใส่นอนรับ คนกอกกอกอยู่ กลางกับบักม่วงต้นบักม่วงแล้ว หน้าแขนก็พอดีมาพ่อจบเลย จับไปปิดเอาหน่วยผู้มันบ่ทันสุกแล้ว อัดปากไปโอ้ตาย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 คำเป็นแม่นกูสิ มุนเบิดแล้ว อย่างมันสอบตี
ผม คนดีชอบแก้ไข
คนจังไรชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลายคนมักง่ายชอบทิ้ง นี่ เฮ็ด ถ้าอยากสิปรึง มันสิพ่อเป็นอีหยังให้ข้าวเดียวเนี่ย โยนถิ่มแล้ว
<chuckles>
จังไร ชอบตี ชอบทิ้งคนจริงชอบทำสวนยำชอบตี
<chuckles>